โยสวัสดีทุกคนเป็นไงบ้าง รู้สึก patch ใหม่มาปลาทองจะโดน nerf ไปเรียบร้อย เปิดมาได้ไม่ถึงครึ่งคืน พอรู้สึกว่าคนจะไปฟาร์มน้องเยอะเกิน แล้วก็ราคาถูกปรับมาเรียบร้อยเนี่ย ตัวหนึ่งราคาเหลือเท่าไหร่เนี่ย2,000โอ้ยถูกลงเยอะเลย แล้วก็ปรับให้ตกยากขึ้นด้วยนะตอนนี้ แต่ถ้าเป็นนี่ปลาทองแบบออโรราตัวนี้ยังราคาดีอยู่ไง23,000อันนี้คุ้ม ราคาดีกว่าปลาหมึกอีก แต่ถ้าได้ปลาหมึกออโรราก็ราคาดีแต่ว่าตกยากกว่าใช่ไหมนี่ม้าน้ำออโรราตัวนี้ม้าน้ำออโรราเท่าไหร่ ตัวนี้21,000เห็นไหมแต่ม้าน้ำตกง่ายกว่านะ เท่าที่ไปตกมานี่ม้าน้ำก็แน่นๆอยู่ ออกบ่อยเลยปลาทองก็ออกไม่ได้ออกยากนะ เท่าที่ไปลองมาก็จริงๆก็ออกง่ายอยู่เหมือนเดิมแหละ แต่แบบคนไปฟาร์มเยอะไงเขาก็เลยเอ้ย nerf นะฉัน nerf นะผมก็ nerf ลงนิดหน่อย แต่ก็ยังฟาร์มได้อยู่ แล้วก็มีคนบอกว่าอยากให้พี่กิตตกวาฬ shark จริงๆตกได้ไปแล้วนะนี่ แต่วันที่ตกได้ โอ้ยใหญ่เหลือเกิน ล้นเลย ไม่ได้อัดให้ดูนี่ ไม่เป็นไร ตัวนี้14,000น้ำหนักดีตอนนี้มี2ตัวแล้ว แล้วก็วันนี้เป้าหมายหลักของเราคือนี่เลย แผนที่เกาะมหาสมบัติ เราได้มาทั้งหมดประมาณ7อันนะ ใช้เวลาตกไป2วัน แล้วก็เงินที่ไปฟาร์มมาเนี่ยก็ฟาร์มมาจากเกาะโจรสลัดใหม่หมดเลย นี่ใช้เวลาฟาร์มมา2วันเหมือนกัน1,200,000เกาะโจรสลัดใหม่กับเบ็ดออโรล่าถือว่าออกบ่อยใช้ได้นะ แล้วก็มาขายนี่แบบรวยเลยอะตัวละ20,000 20,000แป๊บเดียวก็แสนแล้วอะ25,000 20,000ไปเดี๋ยวเราไปที่เกาะโจรสลัดใหม่ก่อน เพื่อไปปลดล็อกแผนที่กันก่อนนะ ไปทางโรสลิดแล้วก็เลยไปด้านหลังอีกนะ มาดูกันว่าภารกิจตามหาเบ็ดคันใหม่ของเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเอาละลงจอดแล้วก็ต้องไปด้านบน มันจะอยู่ตรงนั่นอะสว่างสว่างตรงนั้นอะอยู่ตรงนั้นเห็นย่างเห็นย่างนั่นสว่างสว่างยืนแอบอยู่ตรงนั้น ซ่อมแผนที่นี่250โอ้ยมีตังเยอะแยะสบาย เดี๋ยวเราไล่ซ่อมไปเลยนี่ เรามีหลายอันปุ๊บพอซ่อมเสร็จปุ๊บนี่ตัวเลขในแผนที่มันก็จะโผล่มาอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวไล่ซ่อมกันนะมีทั้งหมด7อัน แต่ว่าเราตกเจอยังแค่แผนที่นะระเบิดนุกนี่เรายังไม่เจออันนี้โอเค เราทำการปลดล็อกแผนที่ทั้งหมดเสร็จแล้วมาจากนั้นเราจะไปทีละแผนที่เลย อันแรกบอกว่า x 17,000กับ y 95 z นี่น่าจะเป็นแนวไหน แนวสูงแนวต่ำหรือเปล่า x y แกนตั้งแกนนอน แล้วก็ต้องเปิด GPS ดูอันนี้ GPS ก็ซื้อได้ที่เกาะแรกนะลบเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ดิ บวก1,700ดิ อันแรก1,700อันที่2 95ใช่ใช่ใช่แกน y นี่น่าจะเป็นน้ำลึกใช่ไหม ส่วน z นี่น่าจะเป็นซ้ายขวา1,700 1,700อ่ะ1,700แล้ว ทีนี้ลบเท่าไหร่1,700ลบไปที่1,001ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะนี่แนวแกน x แกน y แนวตั้งแนวนอน1,700 1,001บนเกาะเหรอ หรือใต้เกาะ เฮ้ยน่าจะใต้เกาะแถวๆนี้1,765แล้วก็ลบ1,138 1,765ลบ1138น่าจะแถวๆนี้อ่ะถ้าแถวๆนี้เราต้องใส่เครื่องดำน้ำก่อนอ่ะมาไป let's go อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ๋อนู่นนู่นนู่นโอ้ยใต้น้ำหาไม่ยากหาไม่ยากได้แรกแล้วปึ๊บได้อะไรเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำน้ำค้างก่อนปึ้งได้เบ็ดเลยไหมไม่เฮ้ยได้ Tempest เหรอได้ Tempest Totem อันแรกได้เป็นอันนี้มา Tempest Totem ก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ดี อยากได้เบ็ดไปดูกันต่อ อันที่สองนี่ให้เดี๋ยวเราดูก่อนมันมีอันไหนที่ใกล้ๆพื้นที่นี้ไหมเหมือนจะมีอันนี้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 น่าจะใกล้สุดละ1,200 1,200กับ627ส่วนแกน x ส่วนแกน y นี่เป็นความสูงความลึกความตื้น1,200 1,200ทางไหน1,200ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ โอเค1,200แต่นี้เลยต้องกลับไปนิดนึงแถวๆนี้850โอเคไปน่าจะอยู่ในนี้แหละใต้น้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนู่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 นอยู่ตรงเกาะนู้นเห็นแล้วเห็นแล้วปึ๊บมาอยู่ตรงเกาะนี้ นี่ปึ๊บนี่แล้วอยู่ใต้น้ำดำลงไปดำลงไปดำลงไปฉันได้เบ็ดฉันได้เบ็ดได้เบ็ดโหย Tempest Totem อีกแล้ว มันจะมีของอย่างเดียวเลยหรือไงเฮ้ยอันต่อไป 2008 กับ 3001 อยู่ทิศประมาณ SE ไป 2008 กับ 3001 น่าจะแถวแถวนี้หรือเปล่า บนเกาะเหรอ เฮ้ย มีความเป็นไปได้ว่าอยู่บน snow cap ปะเนี่ย เดี๋ยวดูความลึกก่อน 41เหรอ 41 นี่ น่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่าบนเขา ไม่ใช่ น่าจะใต้น้ำสิ ใช่ไหมเลขน้อยอยู่ใต้น้ำโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตรงนู้นใต้น้ำชัวร์หลงหลงหลงผิดทางผิดทางโอ้นู่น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 ใต้เกาะนู้น โอเค ใต้เกาะนู้นเพื่อนใต้เกาะนู้นเกาะฝั่งนี้เกาะฝั่งนี้ ดีนะว่า ฉันสามารถดำน้ำได้เก่งมากเลย ฉันคือมนุษย์เงือก แล้วพอเวลาเราเก็บหีบไปแล้วก็กล่องไม่ใช่กล่องสิ map ก็จะหายไปด้วย โอเค เฮ้ย ได้อะไรอะ Sunken Short Film เหรอ คืออะไรอะมันคืออันนี้ มันคือปลา โอเค แต่เป็นปลาที่ buff Sunken โอเค โอ้ยดีใจโถตอนแรกนึกว่าได้เบ็ดแล้ว มีการหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันอันนี้2,500 2,500แต่ลบ300ลบ384 2,500แต่ลบ384ลบ384เดี๋ยว หาจุดก่อน2,500ลบ348ไม่ใช่ลบ384ลบ348 2,500ลบ348แล้วก็อยู่ที่ความลึก8โอเค น่าจะใต้นี้ ฝั่งกันนี้ไม่มี น่าจะเป็นแถวน้ำลึกแถวนี้นะ มันอยู่8เลยใช่ไหม8นี่น่าจะอยู่ใต้น้ำทะเลลึก เดี๋ยว เราใส่ตีนกบช่วยปั๊บอยู่ไหนเอ่ย เอ้าไม่มีโอ้นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนปั๊บได้ไร ได้6 truffle worm แฮะ เอ๊ะไม่หาง่ายนะเนี่ย หายากอยู่นะเนี่ยเอาจริง ไปเหลือ3อันสุดท้ายแล้วอะถ้าไม่ได้นี่เศร้าเหมือนกันนะ มีตังค์เยอะก็ใช่ว่าจะซื้อได้ ไปอันต่อไป 383 กับ 348 ไป น่าจะแถวแถวๆนี้หรือเปล่าอ่ะดีโอ้ยใกล้อันนี้ใกล้ โอ้โห โดดลงมาเจอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องก่อน เปิดกล่องก่อนป้าได้ ได้ Truffle Worm อีกแล้ว อันนี้มันอยู่ข้างๆ Moonwood เลย มาสองอันสุดท้าย 96 กับ 1,618 น่าจะแถวแถวๆนี้ แถวแถวๆนี้ ลองไปดูก่อน เช็ค อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยว ลืมดูแผนที่ความลึกประมาณ 46เจอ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 พอดี โอ้โห เปิดปุ๊บ เจอปั๊บ ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ว่าได้ตังค์ว่ะโอ้ มันมีทั้งของดีทั้งของแย่ โอ้โห อย่างนี้แย่ เราได้แย่ อันสุดท้ายแล้วที่เราตามหามา โชคของเราจะหมดไปตั้งแต่ตอนนี้ไหม ไม่พิกิตคือคนดวงดี ลบ 360 กับ 1,751 เฮ้ยเฮ้ยนี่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 น่าจะนี่ นี่สีทองทองอยู่ใต้น้ำนี่เลยดำลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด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 อะไร ติดอะไร เดี๋ยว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 ติดกล่องได้ต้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 องได้ ได้อะไรอ่ะ ได้ Compass Bobber เหรอไหนหน้าตามันเป็นยังไง โอ้โหยังกากโอ้โหของดีๆเราเพียบนี่ซื้อมาครบแล้วสามอัน โอ้โห ของเราดีกว่าเยอะเลย แล้วพวกคุณก็น่าจะได้เห็นความพินาศสันตโลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือจุดที่เราใช้ฟาร์มนะเนี่ยเราอ้อมมาตรงด้านหลังของเกาะนี้เกาะตัวสลัดอะ Forsaken เกาะใหม่ มาถึงเราก็จะเจอตรงนี้เลยนี่ ตรงจุดนี้เลย ถ้าใครเปิดธงอยู่ ก็จะเห็นธงมากมายตรงนี้ นี่ นี่พื้นที่นี้เลยสำหรับพื้นที่ที่ใครอยากจะแบบมาฟาร์มตามนะ ตรงนี้ แล้วก็เอาตะวาไปขาย ใช้เบ็ดออโรราแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เออเงินดีด้วยตัวละตั้ง20,000ปลา rare แทบทุกตัวแถวนี้ราคาดีทุกตัว ตกไปเรื่อยๆ เราเน้นปริมาณนะไงมาชิวๆตัวแรกก็ออโรราแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้โห เป็นไง คนมากระดวง แต่ทำไมไม่ได้เบ็ดใหม่วะเฮ้ย ดูท่าแล้วเราน่าจะต้องไปฟาร์ม แผนที่สมบัติกันอีกสักสองชาติ อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าไปหามาอีกสัก20อันแล้วเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันทุกคน ไปละ เจอกันใหม่ part ถัดไป รักนะทุกคน bye